ศิลปะ สาระ ทัศนศิลป์
มาดูปัญหาด้านการวาดเส้นกันนะครับ ปัญหาสำคัญที่นักเรียนพบอยู่บ่อยๆ และทำให้เกิดความไม่มั่นใจ คือการวาดเส้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์เกือบทุกแขนง การวาดเส้นโดยเลือกใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสม วาดเส้นโดยขาดความมั่นใจ หรือวาดเส้นที่แสดงการเคลื่อนไหว หรือให้ความรู้สึกน้อยไป จะทำให้เราไม่สามารถสื่อความหมาย หรือถ่ายทอดความคิดลงไปในผลงานได้อย่างเต็มที่นะครับ ผลงานที่ออกมาก็จะสื่อความหมาย หรือถ่ายทอดความคิดได้ไม่ชัดเจนนะครับ นักเรียนครับ นี่คือภาพที่วาดด้วยเส้นที่ไม่มั่นใจ และนี่คือภาพที่วาดด้วยเส้นที่มั่นใจนะครับ นักเรียนครับ นักเรียนควรวาดเส้นที่เป็นตัวของตัวเองด้วยความมั่นใจ ซึ่งจะทำให้นักเรียนถ่ายทอดความคิดลงไปในผลงานได้มากกว่าเส้นที่ลอกคนอื่น หรือขาดความมั่นใจนะครับ และควรเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีความเหมาะสมกับงาน มีความกล้าตัดสินใจที่ฉับไว ประกอบกับการมีประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือที่ดีนะครับ